สวัสดีค่ะคุณผู้ชม ตอนนี้ฝนตกค่ะ มื้อนี้นะคะ วันที่ สิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ สายๆแล้วค่ะคุณผู้ชมบ่ายสองโมงแล้วค่ะ ฝนตกลงมาค่ะ คุณผู้ชมมื้อเช้าร้อนร้อนนะคะ จินตนาก็ไปเลาะตลาดมาแล้วรอบนึงค่ะมื้อนี้นะคะ แล้วก็มานั่งลงคลิปให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกัน เป็นของรัฐบาลไทยค่ะคุณผู้ชม รัฐบาลไทยงวดวันที่ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ ค่ะคุณผู้ชมแนวทางเป็นแนวทางรัฐบาลไทย จากการคำนวณนะคะของมาดามคำนวณนะคะ มาดามคำนวณให้มาค่ะ ปกติแล้วนะคะคุณผู้ชมของเพิ่นมีอ่ามีแนวทางสามแนวทางค่ะ มีรัฐบาลไทยมีลาวพัฒนาแล้วก็ฮานอยนะคะ ส่วนฮานอยจินตนาไม่ลงแล้วนะคะ เอาเวลาตรงนั้นมานะคะ เพราะว่าฮานอยมีบ่กี่อาจารย์ที่เพิ่นให้มาทางช่องจินตนาค่ะ จินตนาก็เลยเลิกลงอ่าหยุดบ่แม่นเลิกค่ะคุณผู้ชม หยุดลงฮานอยนะคะ แล้วก็เหลือแต่ลาวพัฒนากับรัฐบาลไทยค่ะ เอาแต่ลาวกับไทยค่ะ คุณผู้ชม เป็นแนวทางมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะ เป็นแค่แนวทางค่ะ คุณผู้ชม เพราะว่าแนวทางกะ มีเข้ามีหลุดเด้อค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ค่ะพิจารณาเอาค่ะ คุณผู้ชมก่อนที่จะไปเบิ่งแนวทางหรือว่าดูแล้วนะคะ เอาไปเปรียบเทียบกับตัวอื่นไหม หรือว่าจากทางอื่นบ่นะคะก็พิจารณาเอาว่าแนวทางมีเข้ามีหลุดค่ะ เพิ่นเฮ็ดมาจากการคำนวณเอามาฝากคุณผู้ชมกันเนาะค่ะเนาะของมาดามในงวดที่แล้วก็ของเพิ่นก็เข้าอยู่ค่ะ คุณผู้ชมจินตนาลืมลงของเพิ่นหรือจั่งใดก็บ่รู้เนาะค่ะคุณผู้ชมหรือว่าลงไว้แล้วแล้วลืมลืมย้อนลืมเอามาสรุปเนาะค่ะงวดนี้กันลืมค่ะ คุณผู้ชมไม่รีบลงค่ะ เลยเอามาลงเป็นมืออ่าใกล้โค้งเนาะค่ะถือว่าโค้งสุดท้ายโลดค่ะ คุณผู้ชมว่ามื้ออื่นจินตนาจะสรุปให้ทุกเซียนเลยค่ะ จะสรุปทุกเซียนลงเลยประมาณสองคลิปมาค่ะคุณผู้ชม จะพยายามไปให้เร็วที่สุดคือสองคลิปเท่านั้น เพราะพรุ่งนี้มันมีอ่าลาวพัฒนาชนกันด้วยนะคะ กับรัฐบาลไทยค่ะ จินตนาก็จะฟ้าวลงให้คุณผู้ชมในเบิ่งแล้วก็ตัวเลขเพิ่มเติมค่ะว่าจะไปสัมภาษณ์น้องที่อยู่ร้านนวดที่อุดรค่ะ คุณผู้ชม หลังจากที่ไล่จินตนาหลุดไปนะคะ มีช่วงที่ไล่หลุดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วค่ะ คุณผู้ชมไลน์หายไปเลยทั้งหมดเลยน็อกไปเลยอย่างเงี้ยนะคะคุณผู้ชมเหมือนถูกบล็อกอะไรอย่างสักอย่างหนึ่งนะคะก็เขาบ่ได้ไล่น้องเขาก็เลยหายไปไหมคะคุณผู้ชม แนวทางของเขาดีดีไหมคะที่ผ่านมาเนาะคะน้องให้เบิ่งทางไลน์ค่ะเขาแคปอันเก่าเขาให้เบิ่งค่ะ คุณผู้ชม จินตนาว่าจะไปสัมภาษณ์ แต่ที่นี่ก็เลยคงจะบ่ได้เนาะค่ะคุณผู้ชมคงจะบ่ทันค่ะ ถ้าถ้าไปก็ฝนก็ตกอยู่แล้วค่ะคุณผู้ชมมื้อนี้จะพยายามลงคลิปที่อ่าที่เหลืออยู่ประมาณสี่เซียนค่ะคุณผู้ชมสี่หาคลิปเนี่ยค่ะคุณผู้ชม จินตนาจะเร่งลงให้แล้วนะคะสี่คลิปแป๊บเดียวค่ะคุณผู้ชมวันนี้ทั้งวันเลย จะเร่งลงไปเลยอ่าเบิ่งทันก็ทันนะคะคุณผู้ชมอ่าขอโทษหลายๆค่ะที่สะดุดแล้วก็มาเร่งเป็นอย่างนี้ประจำเลย เพราะว่าคนเดียวค่ะขวักไขว่ขวักไขว่อยู่นะคะ ดินหน้าดินหลังค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็เลยช้าจักหน่อยนะคะเนาะค่ะคุณผู้ชมอ่าแนวทางนะคะ ที่ชนกันในงวดนี้นะคะ จินตนาเคยสรุปอยู่นะคะว่าตัวใดมาแฮงสุดเนาะค่ะแต่งวดนี้รู้สึกว่า เริ่มจากศูนย์มาเลยไหมคะคุณผู้ชม จะน้อยที่สุดก็คือหลักสี่นะคะ ส่วนห้านี่มาแรงมาก มีห้ามีแปดมีศูนย์มีหนึ่งมีสองค่ะคุณผู้ชมที่มาแรงสุดเลยเจ็ดจะบ่ค่อยมีปานใดค่ะ แล้วก็เบิ่งที่ผ่านมาค่ะคุณผู้ชม ถ้ากองเอาเหยาะกันก็คือ คือมานำกันเบิดน่ะแหมค่ะคุณผู้ชมจินตนาเว้าให้จั่งใดล่ะคะให้แบบ <laughs> แบบว่ามาคล้ายๆกันจั่งซี้แหมคะก็จะหลายเนาะค่ะเนาะแต่อันนี้แบบเหมือนยายกันอยู่แหมค่ะคุณผู้ชม ก็เลยบ่รู้ว่าตัวใดจะไปทางใดเพราะฉะนั้นถ้ามีเวลาเหลือนะคะ ตอนแลงค่ะคุณผู้ชมค่ำๆจินตนาจะอ่าสรุปว่าตัวไหนมาแรงสุดเนาะค่ะคุณผู้ชมมาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกันค่ะอ๋อค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ คุณผู้ชมที่เข้ามาเบิ่งทางช่องจินตนา Channel เป็นประจำเนาะค่ะ เข้ามาเพื่อดูแนวทางค่ะขอให้แนวทางพาคุณผู้ชมปังๆเด้อค่ะ คุณผู้ชม จินตนาก็ได้แต่ให้แรงใจเนาะค่ะคุณผู้ชมเนาะเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยค่ะที่ผิดหวังจากงวดที่แล้วเนาะค่ะจนบ่อยากเบิ่งเนาะค่ะพอฮอดมื้อมาเฮาก็ความหวังของเฮาเนาะค่ะคุณผู้ชม ก็หวังจะถูกรางวัลที่หนึ่งกันทุกคน มีแต่คนอยากถูกรางวัลที่หนึ่งค่ะ แต่ทีนี้ด้วยความที่ว่ามันต่างกันตรงที่ดวงที่สิ้นวาสนาเนาะค่ะคุณผู้ชม ชินชะตาวาสนาของเพิ่นเพิ่นว่า ดวงคนเฮามันบ่เท่ากันเนาะค่ะเนาะผู้ผู้ดวงดีเฮ็ดหยังก็ได้เฮ็ดหยังก็ดีค่ะ แล้วก็ผู้ดวงบ่ดีก็คือเฮ็ดจนว่าเมื่อยว่าล้าเฮ็ดทุกอย่างค่ะ ดิ้นทุกอย่างเนาะค่ะ อย่างเช่นจินตนานี่ล่ะค่ะคุณผู้ชม ดิ้นทุกอย่างทำทุกอย่าง เขาทำอะไรเราทำทำลองดูไม่ดีรีบรีบเปลี่ยนนะคะ จนกว่าว่าชีวิตจะหาใหม่พุ่นล่ะค่ะคุณผู้ชม ว่าอันไหนดีเราค่อยทำต่อนะคะเนาะอันไหนบ่ดีเราก็อ่า ปล่อยไปนะคะ อย่างน้อยๆเฮาได้ลองเฮาก็ได้รู้แม่นบ่ค่ะคุณผู้ชมนะคะ จินตนาก็เลยเอามาฝากคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ก็คือหาแนวทางเนาะค่ะมีหน้าที่ไปหาแนวทางเท่านั้น แต่ว่าทุนการเดินทางบ่มีค่ะ คุณผู้ชมก็ไปตามที่เฮามีเนาะค่ะ เบิ่งตามที่เฮามีอาจารย์ใดเซียนใดที่เพิ่นให้มาแล้วก็เป็นไปได้ก็เลาะอ้อมแอ้มแถวบ้านเนาะค่ะ จินตนาก็ละเสาะหาค่ะ คุณผู้ชม อันแนวมื้อนี้มันต้องใช้เวลาเนาะค่ะ ไปเสาะหามื้อเดียวนี่ก็เป็นไปบ่ได้ค่ะ คุณผู้ชมบ่ต่างกับนักข่าวค่ะ ก็ต้องไปหานั่งคุยกับคนนั้นคนนี้เนาะค่ะ การที่เราไปคุยกับคนนั้นคนนี้เราก็จะได้รู้จักคนนั้นคนนี้มาว่าหม้องใดเพิ่นมีฝันแม่นแหน่หม้องใดเพิ่นอ่ามีแนวทางหม้องเพิ่นไปขอได้ประจำแหน่จั่งซี้แหมค่ะ คุณผู้ชมนะคะ จินตนาก็อยากไปหามาฝากคุณผู้ชมค่ะ ตอนนี้ก็คือหน้าที่มีมีก็ไปได้ก็ไปเนาะค่ะคุณผู้ชม ไปบ่ได้ก็นี่ล่ะค่ะคุณผู้ชมเอามากองกันในมื้อสิออก <laughs> มื้อรัฐบาลไทยสิออกจินตนาก็ฟ้าวค่ะ คุณผู้ชมเอามาให้คุณผู้ชมได้เบิ่งกัน เอาค่ะ คุณผู้ชมไปเบิ่งแนวทางดีกว่านะคะเนาะของมาดามคำนวณค่ะ ค่ะมาดามคำนวณให้มาค่ะ ของวันที่ สิบหก นะคะ สิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ อ่ามาดามให้วิ่งบนนะคะ คุณผู้ชมวิ่งบน ห้า กับ ศูนย์ ค่ะ วิ่งบน ห้า กับ ศูนย์ จับคู่ให้สามตัวมี สาม หางค่ะ แปดห้าหนึ่ง เก้าห้าศูนย์ แล้วก็ หนึ่งเก้าศูนย์ ค่ะ แล้วก็จับ สอง ตัวค่ะ คุณผู้ชม สอง ตัวมีทั้งหมดหกหางค่ะ มี ห้าหนึ่ง ศูนย์ห้า ห้าแปด ศูนย์แปด แล้วก็ ห้าเก้า ศูนย์เก้า ค่ะ แล้วก็ตัวกันค่ะ คุณผู้ชมเพิ่นกัน แปดหนึ่ง กับ เก้าหนึ่ง ค่ะ แคปหน้าจอไว้เบิ่งค่ะ คุณผู้ชม ส่วนของเลขล่างค่ะ คุณผู้ชม มีบนมีล่างนะคะ ล่างก็คือค่ะ เพิ่นให้มาวิ่งหากับหนึ่งค่ะ คุณผู้ชมล่างนะคะ วิ่งล่าง ห้า กับ หนึ่ง จับคู่ให้ ห้าแปด แปดหนึ่ง ห้าเก้า เก้าหนึ่ง ห้าสอง แล้วก็ ห้าหนึ่ง ค่ะ เอาตัวใดจะมาค่ะ คุณผู้ชมแคปหน้าจอไว้ค่ะ เอาไว้เบิ่งเป็นแนวทางค่ะ จินตนาขอขอบคุณหลายๆค่ะ ที่เข้ามาเบิ่งแนวทางนะคะ ขอให้หมานให้ปังให้ร่ำให้รวยทุกคนเด้อค่ะ รวยรวยรวยกันค่ะ ปังปังโชคดีทุกคนเด้อค่ะ คุณผู้ชมคลิปต่อไปนะคะ คุณผู้ชมจะเป็นแนวทางของเปิดตัวค่ะ มาครั้งแรกค่ะ คุณผู้ชมของหนุ่มภูพานค่ะ เพิ่นให้มาค่อนข้างแม่นมาตลอดค่ะ คุณผู้ชมตามที่เพิ่นเว้าเนาะค่ะเนาะแต่ทีนี้ค่ะงวดนี้จินตนาได้มาฝากคุณผู้ชมแล้วนะคะ เป็นเฉพาะล่างเท่านั้นค่ะ คุณผู้ชมเป็นคลิปต่อไปเด้อค่ะ ติดตามไว้ค่ะ คุณผู้ชมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ ทางช่องจินตนา Channel ค่ะ ขอขอบคุณหลาย ๆ และให้โชคดีสวัสดีค่ะ